เพื่อนๆ Tell Ghost มีใครเคยฝันแปลกๆ แปลกขนาดที่ว่าคนในฝันนั้นเป็นญาติญาติคนใดคนหนึ่งที่เขาเสียไปนานแล้วกันบ้างไหมคะ ว่ากันว่าญาติพี่น้องที่เสียไป บางครั้งเขาก็อาจจะต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าบางครั้งคนที่เขาต้องการจะสื่อสารด้วย ไม่สามารถรับรู้หรือสามารถสื่อสารกับเขาได้ เขาจึงได้มาปรากฏตัวให้ญาติคนอื่นๆได้เห็น และว่ากันว่าคนที่เขาจะสื่อสารด้วยได้ จะเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอ โดยเรื่องที่เราจะนำมาเล่าในคลิปนี้ ก็เป็นเรื่องของคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง ที่เธอได้พบเจอกับญาติพี่น้องคนหนึ่งของเธอ ในช่วงเวลาที่จิตใจของเธออ่อนแออย่างหนัก ซึ่งเธอนั้นได้แชร์เรื่องราวนี้ไว้ในเว็บไซต์พันทิป โดยเรื่องนี้มีอยู่ว่า ในชีวิตของเราจำได้ว่าเราก็เคยได้เจอกับเรื่องราวแปลกประหลาดมากๆ ก็คือ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่บ้านของเราอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไหร่นัก ตัวเราเองไม่ได้อยู่กับพ่อ แต่จะอยู่กับแม่และตา และนอกจากนี้ยังมีบ้านของญาติๆคนอื่นๆ ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ ซึ่งก็ตามแบบปกติของคนชนบท คือญาติพี่น้องก็จะอาศัยอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ ซึ่งปีนั้นก็เป็นปีที่คุณตาของเราเสียด้วยโรคชรา ตอนนั้นเราเสียใจมาก เพราะเรารักคุณตามาก ด้วยความที่ท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆ เรากับคุณตาก็เลยจะผูกพันกันเป็นพิเศษ ตอนที่คุณตาเราเสียนั้น ที่บ้านก็จัดงานศพให้คุณตา โดยจัดงานสวดที่วัดทั้งหมดเก้าคืน และด้วยความที่ว่าบ้านเราเป็นคนมอญ ก็จะต้องมีเล่นเพลงมอญร้องไห้ด้วย แอบกระซิบนะคะว่าเรากลัวเพลงนี้มากๆ เวลาที่รายการผีที่เราฟังเปิดเพลงมอญร้องไห้เมื่อไหร่ ถ้าเราอยู่คนเดียวคือเราจะรีบปิดในทันที ยอมรับเลยค่ะว่ากลัว กลัวมากๆ เพราะเป็นเพลงที่แถวบ้านเรามักจะใช้เปิดในงานพิธีศพ ซึ่งตอนที่คุณตาของเราเสีย คุณตาของเราเสียที่โรงพยาบาลค่ะ วันนั้น วันที่ท่านเสีย เราก็ลางานไปรับศพท่านด้วยตัวเอง และก็นำศพมาตั้งที่วัดใกล้บ้านที่ต่างจังหวัด และประกอบพิธีต่างๆตามปกติ แต่ด้วยความที่เรารักตามาก หลังเลิกงานเราก็จะต้องขับรถจากกรุงเทพ กลับมาที่บ้านเกิดของเราทุกคืน เพื่อมาฟังพระสวดศพคุณตาตลอดทั้งเก้าคืนไม่เคยขาด เพราะเราคิดว่านี่จะเป็นสิ่งสุดท้ายในโลกใบนี้ ที่หลานคนนี้จะทำให้คุณตาได้ โดยคืนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พอไปถึงก็นั่งและฟังพระสวดปกติ พอสวดเสร็จก็กรวดน้ำ โดยพิธีการในแต่ละคืนก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกๆคืน จนมาถึงคืนที่สาม คืนนั้นเราก็นั่งฟังพระสวดจนเสร็จ และหลังพระสวดจบก็มีการเปิดเพลงมอญร้องไห้ด้วย ด้วยความที่เรากลัวเพลงนี้อยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าคืนนี้กลัวมากกว่าเก่า มันรู้สึกแบบกลัวจนขนหัวลุกเลยทีเดียว แบบไม่อยากอยู่คนเดียวหรือไปไหนมาไหนคนเดียวเลย และคืนนั้นเราก็ออกจากวัดมาดึกมาก เพราะหลังจากสวดจบก็จะมีญาติคนอื่นๆเข้ามาคุย เราก็เลยมัวแต่นั่งคุยกับญาติคนอื่นๆที่มาร่วมงาน ทำให้วันนั้นต้องขับรถกลับกรุงเทพดึกกว่าปกติ พอตอนกลับเราเดินมาสตาร์ทรถ ซึ่งวันนั้นเราใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เหมือนกลัวๆอะไรบางอย่าง ตอนนั้นก็เลยนึกในใจว่า ตาจ๋า วันนี้หนูกลับดึกและต้องขับกลับกรุงเทพ ขอให้ตาช่วยคุ้มครองให้หนูถึงบ้านแบบปลอดภัยด้วยนะ พอนึกในใจเสร็จและกำลังจะออกรถเท่านั้นแหละ หมาที่วัดก็หอนรับกันตั้งแต่เราขับรถออกจากศาลาวัดมาจนถึงซุ้มทางเข้าของวัดแล้วก็เงียบไป แต่เราก็รู้สึกดีใจนะ ก็คิดว่าคุณตาต้องตามมาคุ้มครองเราแน่ๆ และคืนนั้นพอเรากลับมาถึงที่บ้านที่กรุงเทพ เราก็หลับแล้วก็ฝันค่ะ ในฝันเรากำลังใส่บาตรพระสามรูป ปกติเวลาพระบิณฑบาตก็จะมีลูกศิษย์วัดหรือเด็กวัดเดินตามหลังพระองค์สุดท้ายมาด้วยใช่ไหมคะ แต่ในฝันของเราคนที่ตามหลังพระมาคนสุดท้าย กลับเป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ลักษณะก็คือความสูงประมาณเรา ผมหยิกประบ่า แต่ที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือ ฟันของผู้หญิงคนนั้นจะดำ ดำเหมือนคนกินหมาก แล้วก็ดูรู้ว่าเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดี เขาจะหัวเราะและยิ้มกว้างๆจนเห็นฟันดำๆ แล้วก็กระโดดไปมา จากนั้นก็แบมือขอตังเรา ทั้งๆที่ในมือของเขาก็มีเงินอยู่ และเขาก็ได้แต่พูดว่า ขอ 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 จากนั้นก็หัวเราะและกระโดดไปมาแบบร่าเริง เราก็พูดไปในฝันว่าขอใส่บาตรพระให้เสร็จก่อนนะ เขาก็หัวเราะชอบใจและกระโดดไปกระโดดมาอยู่แบบนั้น พอตื่นเช้าเราก็ตื่นจากฝัน จากนั้นก็ไปทำงานตามปกติ และเย็นวันนั้นเราก็ขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อไปงานศพคุณตาเหมือนเดิม ทีนี้เราก็เลยเล่าเรื่องความฝันให้แม่ฟัง พอแม่ฟังแม่ก็ตกใจเป็นนิดนึง แล้วจังหวะนั้นพอดีเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในงาน เราก็เกิดสะดุดเข้ากับใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น คือมีความรู้สึกว่าเขาคล้ายกับผู้หญิงที่เราฝันเห็นเมื่อคืนมากๆ เราก็เลยหันไปบอกแม่แล้วก็ชี้ให้แม่ดูแล้วก็บอกว่า แม่แม่ดูผู้หญิงคนนั้นสิ เนี่ยเนี่ยหน้าเขาคล้ายกับผู้หญิงที่หนูฝันเมื่อคืนเลยนะ คล้ายมากเลยนะแม่ แต่ว่าคนนี้เขาสูงกว่านิดนึง แม่เราได้ยินเราพูดแบบนั้น แม่ก็อึ้งไปพักนึง แล้วก็บอกกับเราว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็เป็นญาติเราเหมือนกัน ซึ่งเขาเป็นญาติฝ่ายตานั่นแหละ แล้วแม่ก็เรียกลุงกับยายเราเข้ามาหา แล้วก็ให้เราเล่าความฝันให้ฟัง พอยายกับลุงได้ฟังที่เราเล่าเท่านั้นแหละ ต่างคนก็ต่างมองหน้ากัน แล้วก็พูดชื่อผู้หญิงในฝันของเราขึ้นมาทันที แม่บอกกับเราว่า ผู้หญิงคนที่เราฝันถึงเหมือนญาติคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปนานมากแล้ว แล้วก็น่าจะเสียก่อนที่เราจะเกิดเสียอีก แม่บอกว่าญาติคนนี้ก่อนตายแกน่าสงสารมาก คือแกไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วโดนข่มขืนจนสติไม่ดี ลักษณะของแกก็คือแกชอบกินหมากจนฟันดำ ตอนแกตายแกน่าจะอายุประมาณสามสิบปลายๆ ตอนไปรับศพกลับมาแม่บอกว่าก็เอากลับมาทำพิธีแบบง่ายๆ เพราะไม่มีญาติคนไหนสนใจแกเลย แถมแกยังเป็นคนผมหยิกหยักโศก ลักษณะเหมือนที่เราเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย และที่สำคัญ ผู้หญิงที่เราชี้ให้แม่ดูว่าเหมือนคนที่เราฝันก็ไม่ใช่ใคร โดยผู้หญิงคนนั้นก็เป็นลูกสาวของผู้หญิงคนที่ตายที่เราฝันถึงนั่นแหละค่ะ และพอเราได้ยินแบบนี้ เราก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แม่ ยาย และลุงก็ขนลุกกันไปหมด สรุปว่าคืนนั้นพวกเราก็ไปทำบุญกรวดน้ำ ตั้งจิตอธิษฐานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับญาติคนที่ถูกลืมคนนั้นด้วยซะเลย และแม่ก็บอกกับเราว่า สงสัยเขาจะมาสื่อกับเราได้แค่คนเดียว ก็เลยมาเข้าฝันให้เห็น ที่แปลกคือ เราไม่เคยเห็นรูปหรือรู้จักว่ามีญาติคนนี้มาก่อนเลยค่ะ มันคงเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆ ทุกๆคนก็ยังงงกันอยู่ว่าเราบอกรูปพรรณของญาติคนนั้นถูกได้ยังไง
และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป Tell Ghost ของเราจะนำเรื่องหลอนๆแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Tell Ghost กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ